โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามเพจของภู่หลานอยู่นะคะ แก้มยุ้ยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ มาแชร์ความรู้อีกเช่นเคยนะคะ เรื่องของการดื่มน้ำนะคะ ควรจะดื่มน้ำแบบไหนนะคะ เพื่อรักษาโรคนะคะ ดื่มน้ำอย่างไรให้ถูกวิธี ซึ่งวิธีการดื่มน้ำนะคะ ยุ้ยเคยทำคลิปไว้นะคะ ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะคะส่วนวันนี้นะคะจะมาเพิ่มเติมให้อีกเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นข้อมูลที่อัปเดตใหม่นะคะ เผื่อคนที่แบบยังไม่เคยฟังเรื่องของการดื่มน้ำนะคะ ก็มาฟังคลิปนี้กันดูนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคกรดไหลย้อนนะคะ ภูมิแพ้ไซนัสปอดหอบหืด ปวดประจำเดือนถ่ายยากท้องอืดนะคะ ท้องผูกอาหารไม่ย่อยนะคะ ควรจะฟังคลิปนี้นะคะ แล้วนำวิธีการดื่มน้ำไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าคุณเคยติดตามยุ้ยนะคะ ยุ้ยจะย้ำเสมอนะคะ ว่าเรื่องของการดื่มน้ำเนี่ยยุ้ยไม่แนะนำให้คุณดื่มน้ำเย็นเลยโดยที่ไม่จำเป็นนะคะทำไมยุ้ยไม่อยากให้คุณดื่มน้ำเย็นใช่ไหม เนื่องจากน้ำเย็นนะคะที่คุณทานเยอะๆหรือว่าดื่มเข้าไปบ่อยๆเนี่ยมันมีผลกระทบต่อระบบอวัยวะภายในนะคะ เช่นพวกกระเพาะนะคะ เรื่องของตับ เรื่องของม้ามนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำดีที่มันออกมานะคะ น้ำย่อยนะคะ การดื่มน้ำเย็นตลอดทุกครั้งที่คุณดื่มน้ำนะคะ มันมีผลทำให้อวัยวะภายในนะคะ เกิดการเสียสมดุล นั่นคือสภาวะภายในเกิดอาการเย็นแล้วก็ชื้น มันจะมีผลต่อระบบน้ำย่อยนะคะ น้ำย่อยที่มันออกมา ถ้าคุณกินน้ำเย็นบ่อยๆ หรือกินน้ำเยอะเกินไป เหมือนมันเป็นน็อกนะคะ มันเป็นน็อกไอ้พวกน้ำย่อยนะคะ ให้มันเกิดการแข็งตัวหรือว่าเกิดการติดขัดเกิดขึ้นนะคะ อวัยวะภายในไอ้ตัวเนี่ยมันจะเกิดการไหลเวียนไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ หรือทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร โดยเฉพาะคนที่ชอบดื่มน้ำเย็นนะคะ แล้วดื่มเยอะมากๆก่อนที่คุณจะทานอาหารเนี่ย ระบบย่อยอาหารมีปัญหานะคะ น้ำย่อยที่มันออกมา มันเกิดการเจือจาง พอน้ำย่อยเกิดอาการเจือจาง เวลามันจะย่อยอาหารมันทำงานไม่เต็มที่นะคะ ข้าวคำน้ำคำดื่มน้ำเยอะหลังอาหารกินปุ๊บกินน้ำทีเดียวแก้วหนึ่งสองแก้วอย่างเงี้ย แล้วน้ำเย็นด้วยอย่างเงี้ย คุณใช้ชีวิตแบบนี้ใช้พฤติกรรมแบบนี้มาระยะเวลานานและสะสมเนี่ยมันทำให้อาการอาหารไม่ย่อยเกิดขึ้นนะคะ เพราะคุณดื่มน้ำเยอะเกินไปไงหลังทานอาหารนะคะทำให้คุณมีอาการแบบว่าเผาผลาญอาหารได้ไม่เต็มที่นะคะ ท้องของคุณจะมีอาการอืดนะคะ ระยะเวลานานๆนะคะ คุณก็จะมีอาการแบบอึดอัดท้องหรือกรดไหลย้อนเรื้อรัง หรือมีปัญหาเรื่องของการเผาผลาญที่ไม่ดี แล้วก็เกิดโรคอ้วนตามมานะคะ อันนี้คือเรื่องของกระเพาะอาหารหรือเรื่องระบบภายในโดยเฉพาะเรื่องของการดื่มน้ำเย็นแล้วเยอะในระหว่างที่ทานอาหารนะคะ อย่างยุ้ยยกตัวอย่างนะคะ คนส่วนมากนะคะที่ดื่มน้ำไม่ถูกเลยส่วนมากเลยประมาณ 90-95% ที่เจอในชีวิตประจำวันนะคะ ที่ไหนก็ตามเนี่ยยุ้ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกินข้าวแล้วมัน ต้องมีน้ำชานมชาเขียวน้ำแข็งชานมไข่มุกน้ำแข็งน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบอะไรเงี้ยก็กินแล้วบางคนเวลายุ้ยกินนะยุ้ยจะกินแค่นิดเดียวเองแบบกินให้แบบพออิ่มพอนิดเดียวสักประมาณ 3-4 อึกหรือครึ่งแก้วแค่นั้นแต่บางคนเนี่ยคือเขากินเยอะนะคะกินชานมชาเขียวกินแบบกินตอนที่กินข้าวอ่ะกินอาหารแล้วก็กินน้ำอัดน้ำเย็นเข้าไปอ่ะแล้วชานมชาเขียวเนี่ยมันเป็นของเย็นอยู่แล้วไงถ้าคนที่คุณสังเกตนะคนที่แบบชอบกินชานมไข่มุกชานมชาเขียวหลังอาหารแล้วกินน้ำเยอะเนี่ยระบบย่อยคุณมีปัญหาหมดเลยแล้วไอ้คนพวกนี้จะเป็นลักษณะที่ท้องอืดนะคะแล้วก็ย่อยยากแล้วอ้วนง่ายนะคะลองไปสังเกตดูนะคะแล้วซึ่งคนส่วนใหญ่จะใช้วิถีชีวิตแบบนี้ที่เจอในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นถ้าคุณติดการทานน้ำหวานน้ำเย็นหลังอาหารทุกครั้งเนี่ย ผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นคือระบบย่อยอาหารของคุณมันย่อยอาหารไม่สมบูรณ์เพราะน้ำย่อยมันถูกทำลายนะคะคุณจะเกิดการสะสมของน้ำตาลเกิดขึ้นจากน้ำที่คุณทานด้วยนะคะมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันส่วนเกินฝังอยู่ในตัวคุณได้เช่นกันพอย่อยอาหารไม่ดีนะคะพอย่อยอาหารไม่ดีกากอาหารต่างๆอาหารพิษต่างๆพวกไขมันต่างๆพวกเนื้อต่างๆมันสะสมภายในตัวคุณนะคะมันเกิดการสันดาปไม่เต็มที่ถ่ายไม่ค่อยออกมีปัญหาเรื่องของถ่ายยากเพราะย่อยอาหารมีปัญหาลมในตัวค่อนข้างเยอะนะคะจะมีลักษณะที่ร้อนตามตัวนะคะร้อนวูบวาบตามตัวนอนไม่ค่อยหลับนะคะเวลาถ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะถ่ายยากเพราะว่าธาตุไฟในตัวมันต่ำเพราะว่าน้ำความเย็นความชื้นมันสะสมสูงนะคะแล้วทำให้คุณต้องใช้แรงเบ่งในการถ่ายอุจจาระค่อนข้างที่จะลำบากกว่าคนอื่นถ้าร่างกายคุณปกติลมในตัวคุณปกติเนี่ยมันจะถ่ายง่ายแต่ถ้าคุณกินอาหารแล้วก็ มันไม่ย่อยเลยหรือมีปัญหาเรื่องของกระเพาะลำไส้เนี่ยคุณจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกแล้วถ่ายยากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะท้องอืดถ่ายยากอาหารไม่ย่อยนะคะต้องดื่มน้ำยังไงนะคะต้องดื่มน้ำยังไงให้มันถูกวิธีตรงนี้นะคะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะซึ่งยุ้ยพิสูจน์มาด้วยตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ลูกค้าหลายๆคนพิสูจน์มาแล้วนะคะซึ่งคลิปนี้ยุ้ยถึงบอกไงว่าทำมาตั้งแต่4 ปีที่แล้วแล้วก็คนเอาไปใช้ค่อนข้างจะได้ผลเยอะนะคะ ก็จะแนะนำนะคะเรื่องของการดื่มน้ำนะคะยุ้ยแนะนำนะคะถ้าคนที่ต้องการให้อาหารย่อยดีนะคะไม่อยากอ้วนนะคะอยากอาหารย่อยง่ายถ่ายง่ายก่อนทานอาหาร1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งฟังดีๆนะคะ1ชั่วโมงก่อนทานอาหารหรือ1ชั่วโมงครึ่งงดทานน้ำไปเลยนะคะงดทานน้ำเพื่อให้น้ำย่อยนะคะมันออกมานะคะจะได้ทำงานได้เต็มที่เวลาคุณกินข้าวไปแล้วเนี่ยน้ำย่อยมันจะทำงานได้เต็มที่นะคะถ้าคุณกินน้ำก่อนที่จะกินข้าวอ่ะน้ำย่อยมันถูกทำลายนะคะเรื่องของอาการย่อยจะไม่ดีข้อ2คือขณะที่คุณกินข้าวอยู่เนี่ยยุ้ยแนะนำนะคะถ้าคุณเลี่ยง น้ำเย็นได้เลี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นธรรมดาหรือน้ำเย็นที่กินชานมชาเขียวชาไข่มุกชามะนาวชาอะไรก็ตามที่มันเป็นน้ำแข็งถ้าเลี่ยงได้นะคะคนที่แบบไม่มีปัญหาการย่อยก็ไม่เป็นไรก็กินได้แต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องของการย่อยอืดอะไรอย่างเงี้ยอ้วนนะคะถ่ายยากงดน้ำเย็นทุกครั้งที่กินข้าวให้คุณกินน้ำธรรมดานะคะอุณหภูมิปกติในขณะกินข้าวนะคะพยายามดื่มน้ำให้น้อยที่สุดเข้าใจไหมแต่น้ำจากกับข้าวน้ำจากอาหารเนี่ยไม่เป็นไรมันคนละส่วนกันแต่น้ำที่กินข้าวคำน้ำคำที่มันกินเยอะๆเกินไปมันไม่ได้พอคุณอิ่มแล้วใช่ไหมคุณกินข้าวเสร็จนะคะคุณอยากจะดื่มน้ำเนี่ยยุ้ยแนะนำให้คุณกินน้ำแค่ครึ่งแก้วคุณเคยเห็นแก้วมาตรฐานไหมแก้วยาวแบบนั้นอะยาวๆที่ แหลมๆยุ้ยไม่ได้มาเนี่ย คุณก็กินแค่ประมาณครึ่งแก้วนะคะกินพออิ่มสักประมาณ 3-5 อึกประมาณนี้นะคะกินให้มันอาหารมันลงแต่ไม่ให้รู้สึกว่ากินน้ำเยอะเกินไปนะคะ ซึ่งการกินน้ำนะคะการดื่มน้ำหลังอาหารทันทีทีละแก้วถึง2แก้วยาวๆแบบนี้มันเป็นวิธีที่ผิดนะสำหรับคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะว่าพอกินข้าวไปแล้วคุณกินน้ำอัดเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันเหมือนการไปทำลายระบบย่อยอาหารคุณเช่นกันนะคะทำให้ท้องคุณอืดได้นะคะหลังจากนั้นนะคะ ให้คุณ เว้นช่วงให้อาหารมันย่อยสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะหลังจาก1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งจากคุณการทานอาหารของคุณเสร็จคุณค่อยไปกินน้ำแก้วหนึ่งเยอะๆ2แก้วเยอะๆอันนี้ไม่เป็นไรละเพราะว่าอาหารมันย่อยเสร็จแล้วนะคะคุณต้องรอสักชั่วโมงหนึ่งค่อยไปกินน้ำเยอะนะคะการดื่มน้ำแบบนี้นะคะกรดไหลย้อน confirm ว่าดีแน่นอนนะคะเพราะว่าระบบการย่อยคุณดีแน่นอนถ้าคุณดื่มน้ำถูกวิธีนะคะเรื่องของการย่อยคุณไม่มีปัญหากรดไหลย้อนคุณไม่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายของคุณนะมันก็จะดีเองนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของการถ่ายยากนะคะแก้ที่พฤติกรรมการดื่มน้ำเป็นหลักนะคะก็ให้พยายามเคี้ยวข้าวให้ละเอียดนะคะอย่ากินน้ำเย็นเยอะตอนทานอาหารนะคะ ห้ามดื่มน้ำก่อน1ชั่วโมงก่อนทานอาหารแล้วก็หลังอาหารอีก1ชั่วโมงค่อยกินน้ำเยอะแบบนี้นะคะให้ทำตามนี้ต่อมาแนะนำของเรื่องของการทานอาหารนะคะอาหารสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของ กรดไหลย้อนหรือว่าย่อยยากนะคะให้คุณเน้นผักต้มนะคะ หลายๆคนนะคะเข้าใจผิดมากว่ากินผักเยอะทำให้ย่อยง่ายกินผักเยอะทำให้ถ่ายดีนะคะแต่บางทีอ่ะคุณไปกินผักที่มันไม่ได้ทำให้คุณย่อยง่ายเข้าใจไหมผักบางชนิดผักดิบบางชนิดทำให้คุณย่อยยากนะคะยิ่งทำให้กรดไหลย้อนคุณขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วยุ้ยจะย้ำทุกครั้งว่า ถ้าคุณคิดจะกินผักนะคะเพื่อรักษากรดไหลย้อนหรือทำให้ระบบขับถ่ายคุณถ่ายง่ายเนี่ยคุณควรกินผักต้มนะคะผักต้มทุกชนิด ถ่ายง่ายแน่นอนคุณแยกไม่ออกไงผักชนิดไหนมันถ่ายดีผักชนิดไหนถ่ายไม่ดีอย่างเงี้ยบางทีกินผักดิบนั่นแหละยิ่งทำให้ท้องอืดเช่นผักตัวไหนบ้างที่คุณคิดว่ากินแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการระบบการย่อยอาหารฉันดีฉันทำให้ฉันย่อยง่ายนะบางคนแบบว่าอัดผักเข้าไปเยอะมากทั้งที่มันเป็นผักชนิดที่ทำให้ย่อยยากเช่นถั่วฝักยาวเนี่ยคุณกินไปสิกินแล้วย่อยยากอะถ้าถั่วฝักยาวดิบนะ ถั่วงอกดิบอย่างเงี้ยคุณย่อยยากแน่นอนผักกาดสดดิบเนี่ยย่อยยากนะคะไม่ต้องต้มนะคะหรือแม้กระทั่งผักกะหล่ำดิบอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ทำให้คุณย่อยง่ายนะคะบางคนนี่เข้าใจผิดไปกินผักสลัดอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ย่อยง่ายคุณต้องแยกแยะให้ออกว่าผักชนิดไหนย่อยง่ายในกรณีกินดิบผักทุกชนิดแนะนำให้ต้มนะคะเพื่อทำให้การย่อยมันง่ายขึ้นนะคะเรื่องของการทานของทอดของมันของหวานเช่นกันนะคะเรื่องเลี่ยงนะคะเลี่ยงของทอดของมันของหวานนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารนะคะของหมักดองทุกชนิดอาหารทะเลทุกชนิดเนี่ยอย่างกุ้งนะคะยุ่งหอยอย่ากินบ่อยนะคะพวกปลาหมึกเนี่ยมันทำให้แบบระบบกระเพาะอาหารมันย่อยยากนะคะก็นานๆกินทีไม่มีปัญหาแต่ถ้ากินตลอดชอบกินตลอดเนี่ยระบบย่อยอาหารมันจะมีปัญหาการเคี้ยวนะคะเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวให้ช้าๆนะคะ เพื่อลดการทำงานของการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารนะคะบางคนแบบไม่ค่อยเคี้ยวอาหารไงกลืนไปเลยอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาทำให้ระบบย่อยอาหารนะคะทำงานหนักเรื่องของการดื่มน้ำนะคะวิธีการดื่มน้ำทั่วไปเนี่ยยุ้ยจะแนะนำลูกค้าหลายๆคน ทุกครั้งนะคะการดื่มน้ำเนี่ยเหมือนเป็นการเติมออกซิเจนให้ตัวเราแล้วก็ทำให้เลือดเราไหลเวียนดีนะคะอีกอย่างเป็นการขับพิษนะคะน้ำก็คือน้ำเลือดในตัวเราอะถ้ามันไม่ดีก็คือเลือดพิษนะคะ เราก็กินน้ำเข้าไปนะดื่มน้ำเข้าไปเพื่อทำให้เลือดเราสะอาดนะคะการดื่มน้ำที่ถูกต้องที่ถูกวิธีนะคะคือไม่ได้กินทีละเยอะๆหรือกินพรวดเดียวนะคะไม่ได้กินที2แก้วนะคะ การดื่มน้ำการทานน้ำที่ดีที่สุดสำหรับยุ้ยนะคะคือกินครั้งละ 2-3 อึกนะคะทุกๆ 15-30 นาทีนะคะ30 นาทีกินครั้งก็ได้ประมาณ 2-3 อึกแต่อย่าทานเยอะนะคะถ้าทานเยอะเนี่ยมันจะไป ทำลายอวัยวะภายในได้เช่นกันเช่นน้ำท่วมปอดนะคะท่วมกระเพาะอาหารท่วมอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะเกินบางคนกินทีแบบครึ่งขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะต้องจิบให้ถูกนะคะถ้าคนที่ไม่ชอบดื่มน้ำ2ชั่วโมง3ชั่วโมงทานแก้วหนึ่งเนี่ยมีปัญหาแน่นอนระบบภายในของตัวของคุณเนี่ยเลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะคุณก็จะมีอาการตึงปวดตามตัวนะคะปวดหลังปวดเอวนะคะเรื่องของการปวดไมเกรนนะคะเพราะว่าเลือดมันไหลเวียนไม่ดีไงนะคะมันเกิดการติดขัดอัดอั้นไม่มีการเติมออกซิเจนเข้ามาไม่มีการได้รับน้ำเข้ามาเนี่ยเลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะต่อมานะคะในกรณีคนที่เป็นปัญหาเรื่องของอาการปวดประจำเดือนเช่นกัน ปวดประจำเดือนมีซีสต์มีเนื้องอกมีถุงน้ำนะคะมีช็อกโกแลตซีสต์ต่างๆเนี่ยยุ้ยไม่ได้บังคับให้คุณหยุดน้ำเย็นนะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าในช่วงที่ก่อนจะเป็นเมนสัก3วันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือหยุดน้ำเย็นไปเลยนะคะแต่ช่วงเวลาปกติเราก็กินได้นะแต่ทุกครั้งที่คุณทานอ่ะมันควรจะเป็นน้ำเปล่าหรืออุณหภูมิปกติดีที่สุดแต่ถ้าถามว่าน้ำเย็นกินเหล้ากินเบียร์กินชานมไข่มุกกินได้ไม่มีปัญหาคือน้ำเย็นน่ะกินได้แต่ลดปริมาณลงแต่กินน้ำเปล่าอ่ะให้กินน้ำปกติแต่อย่ากินน้ำเย็นตลอดไงมีประจำเดือนยุ้ยจะแนะนำลูกค้านะคะไม่ให้ดื่มน้ำเย็นเลยนะคะแล้วก็เลี่ยงอาหารพวกชนิดเย็นทุกอย่างเช่นน้ำมะพร้าวนะคะแตงกวาแตงโม นะคะแคนตาลูปแก้วมังกรอะไรพวกนี้อาหารฤทธิ์เย็นผักบุ้งผักกาดผักตำลึงต่างๆช่วงนี้นะคะที่เมนออกอ่ะควรงดก่อนเพราะว่า มันจะทำให้ตัวเราเย็นนะคะมดลูกเราเย็นพอมดลูกเย็นเวลาเมนมันออกใช่ไหมมันจะไปอั้นไว้นะคะมันไปกดไว้มันบีบไว้แล้วเมนเราจะไม่ค่อยไหลนะคะอย่างบางคนแบบชอบกินน้ำเย็นตลอดอย่างเงี้ยแล้วเมนมันไม่ค่อยออกนะคะแล้วจะมีปัญหาที่แบบว่าขับประจำเดือนออกไม่หมดทุกรอบเดือนแล้วมันจะเกิดการสะสมของของเสียผนังมดลูกเก่าเมนเก่าก็เลยเกิดพวก เนื้องอกช็อกโกแลตซีสต์หรือว่าปวดประจำเดือนตลอดเงี้ยนะคะ3วันก่อนเป็นเมนงดทานน้ำเย็นนะคะระหว่างเป็นเมนงดทานน้ำเย็นให้ทานน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะส่วนมากยุ้ยจะแนะนำลูกค้าให้กินพวกของอุ่นๆนะคะที่เพิ่มความร้อนให้กับร่างกายนะคะเพื่อให้เมนมันไหลออกได้ดีเช่นพวกเปลี่ยนการทำอาหารนะคะเช่นพวก ขิงกะเพราอะไรพวกนี้นะคะข่าตะไคร้น้ำไพรต่างๆนะคะหรือว่ากินน้ำอุ่นตลอดอย่างเงี้ยช่วงมีเมนนะคะ7วันประมาณนี้นะคะก็กินน้ำอุ่นได้หรือน้ำธรรมดาน้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะคะเปลี่ยนพฤติกรรมแค่เปลี่ยนการดื่มน้ำแค่เนี้ยคือมันก็ จะทำให้แบบสุขภาพเราดีขึ้นนะคะอย่างเมื่อก่อนยุ้ยเคยเป็นพวกไมเกรนนะคะแล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปวดประจำเดือนหรือย่อยอาหารนะการดื่มน้ำธรรมดาเนี่ยเรื่องของไมเกรนก็จะหายด้วยแล้วก็ดื่มน้ำบ่อยทุกๆ30นาที 2-3 อึกเนี่ยนะคะยุ้ยใช้ตลอดอ่ะทำงานอยู่ก็ยกขึ้นมาดื่มอย่างเงี้ยให้มันเกิดการไหลเวียนทุกครั้งนะคะโดยเฉพาะคนที่ดื่มภู่หลานกินภู่หลานอยู่เนี่ยยุ้ยย้ำทุกครั้งนะคะถ้าคุณอยากหายไวนะคะหายไวเห็นผลไวดื่มน้ำบ่อยๆทุก30นาทีทุกครั้งและงดน้ำเย็นนะคะเพราะภู่หลานนะคะเป็นสูตรที่ต้องใช้น้ำในการกระทุ้งพิษถ้าคุณไม่กินนะคะเวลากินภู่หลานเข้าไปชาเข้าไปแคปซูลเข้าไปมันเกิดการขัดเข่ากัดพิษในตัวกระเทาะพิษคุณออกมันจะเกิดปฏิกิริยาความร้อนเกิดขึ้นนะคะคุณจะมีความรู้สึกว่าเหงื่อออกเยอะหรือบางคนปวดหัวขึ้นมาอย่างเงี้ยแสดงว่าพิษมันเกิดการกระเทาะอยู่กระทุ้งพิษอยู่แต่คุณไม่กินน้ำเข้าไปนะคะอาการที่ออกมาพวกปากแห้งคอแห้งเนี่ยมันแสดงออกมาให้คุณกินน้ำเฉยๆนะคะดังนั้นแล้วคุณต้องอัดน้ำเข้าไปกินเยอะๆแล้วฉี่มันจะออกบางคนฉี่ออกมาร้อนอย่างเงี้ยแสดงว่าพิษภายในคุณเยอะแค่นั้นนะคะคุณก็ต้องรู้นะคะว่าควรจะทำยังไงต่อนะคะสรุปให้อีกทีนะคะสรุปสุดท้ายคือการดื่มน้ำเย็นเนี่ยจะมีผลต่อระบบร่างกายทั้งตัวเลยนะคะในระบบภายในตัวเลยคือทำให้ตับคุณร้อนนะคะตับคุณทำงานหนักนะคะ เลือดคุณหนืดอุณหภูมิร่างกายเสียสมดุลนะคะความร้อนเย็นไม่เท่ากันนะคะธาตุน้ำในตัวเกิดการแข็งตัวเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นพวกคนที่มีปัญหาเรื่องปอดหอบหืดเนี่ยเวลาคุณกินน้ำเย็นเข้าไปคุณจะสังเกตได้ว่าเสลดมันจะออกหรือหายใจไม่ค่อยออกจะไอจะจามเสลดจะขับออกมาเนี่ยนะคะมันเป็นการถ่ายพิษออกมาอย่างหนึ่งมันเป็นการแสดงอาการ ที่ออกมาโดยที่มันบ่งบอกว่าร่างกายของคุณนะมีปัญหาหรือคุณทำอะไรในร่างกายทำให้เกิดเสียสมดุลเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะในภาษาแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าธาตุน้ำนะคะเสมหะกลัดเสมหะกลัดคือเกิดการเสมหะธาตุน้ำภายในตัวมันขับออกมาแล้วเวลาโดนน้ำเย็นอ่ะมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะแล้วเกาะที่บริเวณอกนะคะ ตรงบริเวณปอดทำให้คุณเกิดอาการติดขัดพังผืดเกิดขึ้นหอบหืดเกิดขึ้นนะคะหรือบางคน เรื่องของภูมิแพ้นะคะเรื่องของไซนัสพงไซนัสนะคะมันพ่วงทั้งตัวนะคะระบบทางเดินหายใจอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีถุงน้ำเกิดขึ้นในปอดนะคะในสมองเนี่ยหูคอจมูกพ่วงกันทั้งหมดเลยนะคะแค่เปลี่ยนแค่การดื่มน้ำนะคะอย่างบางคนน่ะเด็กหลายๆคนพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะชอบให้เด็กกินไอติมชอบให้เด็กกินของเย็นตลอดดื่มน้ำเย็นตลอดชอบกินพวกน้ำเย็นน้ำหวานบ่อยเงี้ยเด็กพวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้นะคะ เพราะว่าในช่วงเด็กอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนพวกน้ำธาตุน้ำเขาเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเราไม่ปรับวิธีการกินอาหารของเขาเนี่ยเขาก็จะมีอาหารปัญหาเรื่องของปอดหอบหืดภูมิแพ้เป็นธรรมดาอยู่แล้วของเด็กช่วงนี้นะคะดังนั้นแล้วผู้ปกครองที่มีลูกหลานคนไหนที่มีปัญหาเรื่องระบบหายใจปรับเรื่องการดื่มน้ำนิดนึงนะคะของทอดของมันของหวานเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะของเย็นทุกชนิดเลี่ยงแล้วสุขภาพคุณจะดีเองนะคะเรื่องของการดื่มน้ำบางคนอาจจะเคยได้ยินข้อมูลที่แบบว่า วันหนึ่งให้กินน้ำ8แก้วใช่ไหมบางคนก็บอกว่า 2-3 ลิตรต่อวันอย่างเงี้ยข้อมูลเหล่านี้ยุ้ยไม่การันตีว่าข้อมูลไหนถูกข้อมูลไหนผิดนะแต่ว่าในมุมมองของยุ้ยเองอ่ะเวลายุ้ยเลือกดื่มน้ำเนี่ยผู้คนจะ ไม่สามารถ fix ได้ในปริมาณที่ต้อง8แก้วต่อวันนี้ไม่สามารถ fix ได้นะคะแต่ให้บางคนตัวเล็กน้ำหนักน้อยอย่างยุ้ยน้ำหนัก45 46อย่างเงี้ย ก็กินน้ำวันหนึ่ง 2-3 ลิตรมันอาจจะไม่ไหวมันเยอะเกินพอดีเราก็กินประมาณลิตรถึงลิตรครึ่ง2ลิตรแค่นี้พอนะคะแต่ถ้าบางคนเขาตัวใหญ่หน่อยน้ำหนักเขาเยอะนะคะ 70-80 ส่วนสูง170 180อย่างเงี้ยคนตัวใหญ่โครงสร้างภายในตัวเขาใหญ่อย่างเงี้ยเขาก็จะใช้การดื่มน้ำที่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลไหนที่แบบ8แก้วอะไรไม่มีถูกผิดนะอันนี้ยุ้ยไม่รู้นะแต่ขอให้คุณรู้ตัวเองว่าคุณควรดื่มน้ำในปริมาณที่เท่าไหร่แต่ส่วนมากก็จะใช้ประมาณ 1.5 ถึง 3 ลิตรต่อวันนะแล้วแต่นะคะดื่มตามร่างกายของแต่ละคนที่รับไหวเอาง่ายๆว่าแบบนี้คือจิบทุกๆ30 นาทีอ่ะ 2-3 อึกอย่างเงี้ยดื่มเยอะบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ขอให้ ดื่มประจำสม่ำเสมอแต่คนที่ออกกำลังกายเยอะเขาก็จะกินน้ำเยอะอย่างเงี้ยเขาได้เปรียบอยู่แล้วไงเพราะว่าเขาสูญเสียน้ำแล้วก็เสียเหงื่อค่อนข้างจะเยอะมันก็จะกินเยอะกว่าคนปกติการขับพิษของเขาก็จะดีผิวเขาก็จะดีกว่าคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายอาจจะไม่ต้องกินน้ำเยอะเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้กินที่พอเหมาะกับตัวเองนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะที่มาแชร์ข้อมูลเรื่องของการดื่มน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะเผื่อลองเอาไปใช้ดูนะคะแต่สำหรับคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะที่อยากจะศึกษาภู่หลานนะคะก็เข้าไปดูเพิ่มเติมพวกรีวิวต่างๆเคสลูกค้าต่างๆที่ยุ้ยเอาลงไว้นะคะก็ ในเฟซแก้มยุ้ยภู่หลานนะคะตรงนี้จะลงรีวิวทั้งหมดเลยนะคะลองไปเข้าไปอ่านดูนะคะไปศึกษาคลิปเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเพิ่มเติมนะคะที่ YouTube นะคะช่องหมอยุ้ยภู่หลานรีวิวการทานนะคะ ยุ้ยจะทำคลิปไว้เรื่อยๆนะคะค่อนข้างที่จะเยอะตอนนี้ก็ประมาณ50กว่าคลิปแล้วนะน่าจะประมาณ50กว่าคลิปแหละลองไปฟังไปไล่ฟังดูเรื่อยๆนะคะยุ้ยจะย้ำทุกครั้งทุกคนนะคะก่อนที่จะซื้อภู่หลานนะคะยุ้ยไม่ได้เน้นขายนะคะทุกครั้งที่คุณเข้ามาซื้อเข้ามาถามยุ้ยจะให้คุณศึกษาคลิปทุกครั้งก่อนยุ้ยยังไม่ต้องการขายให้คนที่ยังไม่เข้าใจสินค้าของยุ้ยจริงๆนะคะแล้วบางทีมันกินแล้วมันมีผลข้างเคียงหรือการคาดหวังในการกินอาหารเสริมหรือสมุนไพรเนี่ย มัน ถ้าพฤติกรรมของคนทานน่ะไม่เอื้อต่อการหายเนี่ยคุณกินไม่ถูกต้องหรือบางทีกินเกินขนาดหรือกินไปแล้วไม่ค่อยดื่มน้ำไม่ปรับพฤติกรรมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นผลฉะนั้นแล้วเวลายุ้ยขายของอ่ะยุ้ยจะให้ไปฟังนะคะวิธีทานภู่หลานยังไง สินค้าตัวนี้มีชา มีแคปซูลควรจะทาน2ตัวไหมหรือทานตัวเดียวก่อนอย่างเงี้ยคุณเข้าไปฟังคลิปก่อนนะคะหรือบางทีอ่ะผลข้างเคียงการชงต้องปรับยังไงถ้ามีผลข้างเคียงแล้วต้องหยุดกี่วันแล้วดื่มน้ำเพื่อขับพิษออกกี่วันอย่างเงี้ยคุณต้องไปฟังให้เข้าใจนะคะสินค้าตัวนี้นะคะไม่รีบขายมันไม่เหมือนสินค้าตัวอื่นที่คุณต้องเจอฉันคุณต้องซื้อทันทีแบบนี้ไม่ใช่นะคะ คือคุณเจอฉันน่ะคือเหมือนกับว่าทำให้คุณรู้จักยุ้ยเฉยๆนะคะแต่เรื่องของสินค้าคุณต้องไปศึกษาเพิ่มเติมให้แน่ใจให้มั่นใจก่อนจะซื้อนะคะแล้วอย่าสับสนนะคะยุ้ยย้ำทุกครั้งว่าภู่หลานของยุ้ยอ่ะคือแบรนด์สินค้าหรือยี่ห้อสินค้านะคะมันไม่ใช่ชื่อสมุนไพรทั่วไปซึ่ง เป็นแบรนด์นะคะไม่ใช่เจียวกู้หลานแบบทั่วไปที่เขาขายกันถุง20 บาท150 บาทไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันคนละส่วนภู่หลานมีเจียวกู้หลานและสมุนไพรอื่นๆเป็นส่วนประกอบหรือส่วนผสมนะคะแล้วมีวิธีเทคนิคการสตุภาษาฆ่าพิษยาแฝงเข้าไปเป็นสูตรการทำยาของหมอยุ้ยภู่หลานนะคะเป็นสูตรถ่ายพิษทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้านะคะไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรมาขอให้บอกภู่หลานได้หมดจบทุกอาการนะคะไม่ได้เป็นยารักษาโรคใดแต่เป็นสูตรถ่ายพิษปรับระบบร่างกายให้กลับมาสู่ปกติช่วยให้ร่างกายคุณเข้าสู่จุดสมดุลในส่วนที่มันควรจะเป็นนะคะและฟื้นฟูเซลล์ร่างกายให้แข็งแรงขึ้นมานะคะภู่หลานกล่องแบบนี้เท่านั้นราคา 1,380 เท่านั้นนะคะยุ้ยย้ำทุกครั้งนะคะต้องกล่องแบบนี้ราคานี้เท่านั้นถ้าไม่ใช่กล่องแบบนี้ไม่ใช่ราคา 1,380 ถือว่าไม่ใช่ของภู่หลานของหมอยุ้ยนะคะชื่อบางอย่างมันอาจจะคล้ายนะคะคุณต้องแยกแยะให้ออกนะคะแล้วก็แคปซูลของยุ้ย 1,580 ขวดแบบนี้นะคะแพ็คคู่ 2850 ราคานี้ราคาเดียวเท่านั้นนะคะไม่มีราคาเซ็ตทดลองไม่มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมใดๆไม่มีราคาหลักร้อยนะคะยุ้ยบอกก่อนนะคะไม่มีราคาหลักร้อยนะคะกล่องของยุ้ยต้องแบบนี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอย่าสับสนนะคะว่าเจียวกุหลานทั่วไปหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ บางคนนี่เป็นคนขายยังไม่เข้าใจสินค้าตัวเองเลยมาขายเจียวกุหลานแล้วมาบอกว่าชื่อภู่หลานอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะคุณระวังโดนฟ้องนะคะอันนี้ก็ยุ้ยบอกก่อนคุณต้องขายก็เจียวกุหลานก็เจียวกุหลานของคุณเพราะว่ายุ้ยจดแบรนด์สินค้านะคะตามกฎหมายภู่หลานคือลิขสิทธิ์ของหมอยุ้ยภู่หลานบริษัทภู่หลานเท่านั้นนะคะถ้าใครแอบอ้างนะคะก็ ยุ้ยไม่ต้องการมีปัญหานะคือก็ให้ทีมงานไปเตือนแค่นั้นเองแล้วก็ให้เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเขียนให้มันถูกต้องนิดนึงอย่าแอบอ้างนะคะคือบางทีอ่ะคุณทำไปด้วยความไม่เข้าใจนะคะมันก็ถ้าโดนฟ้องขึ้นมามันก็จะแรงนะคะก็ไม่อยากมีปัญหาเพราะฉะนั้นยุ้ยไม่ได้ดูเองนะแต่ว่าแอดมินเขาก็ขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคุยกับลูกค้าตลอดแล้วเขามาบอกเราให้เราไปดูหน่อยไปอะไรอย่างนี้หน่อยเนี่ยนะคะก็ระวังด้วยนะคะของยุ้ยไม่มีราคา150นะคะไม่ใช่เจียวกุหลานทั่วไปนะคะก็ตามนี้แล้วก็ภู่หลานก็คือภู่หลานสะกดแบบนี้เท่านั้นนะคะไม่ใช่ชื่อมู่หลานนะคะของยุ้ยภู่หลานพอสำเภาสระอูไม่เอกหอหีบลอลิงสะอานนอหนูสะกดแบบนี้เท่านั้นนะคะก็อย่าสับสนนะคะกล่องแบบนี้เท่านั้นนะคะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามยุ้ยมาตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะ